สวัสดีครับ
อ่าครับนี่คนดังครับคนดังนะครับสวัสดีครับผม
สบายดีนะครับ
ครับผม มีอะไร ครับผมมีอะไรให้ความรู้สังคมได้ครับ
ไม่อยากถามว่าไอพี่ที่ที่ทำเนี่ยมันคืออะไรครับ
ที่ทำอะไรครับผม
ไอไอที่ทำเนี่ย อ่ามันคือ
ทำ
อะไร
ไม่ใช่ครับทำอะไรครับผมคือความหมายของคุณคุณต้องรู้ว่าอะไรคืออะไรที่ที่ที่ทำอะครับ
คือที่ทำเนี่ยคือที่นั่งนั่งทำเนี่ยคือคือทำอะไรครับ
อ๋อที่นั่งทำคุยกันครับผมคุยกันสนทนา
คุยกับใครอะคุย
นะครับเออกับเพื่อนเฟซ
คุยกับกล้องเหรอ่ะ
ครับ ฮะ
คุยกับโทรศัพท์เหรอครับ
ครับใช่ครับผม
อ๋อ
ครับคุยกับเพื่อนเฟซครับผม
ไม่ ในโทรศัพท์คุยด้วยด้วยเหรอครับคุยกับโทรศัพท์ได้เหรอ
ครับได้นี่ไงครับอ่านดูคอมเมนต์ครับผม
แต่ตอนเวลาพี่คุยเนี่ยผมผมเห็นพี่คุยเนี่ยคุยกับใครอะครับ
อ่าว่ามาครับ ครับผมอ๋อผมคุยกับเอ่อคนเพื่อนเฟซครับผมคุยกันทางข้อความ
ทางข้อความก็ต้องเป็นหลังใหม่สิครับแต่ตอนเนี้ยในหน้าจอเนี่ยพี่ทำอะไรอะ
อ๋อตอนนี้เหรอครับไม่ได้ทำอะไรนั่งอยู่เฉยๆครับ
อันนี้ก็รู้ว่านั่งอยู่เฉยๆแต่ก่อนนั่งเฉยๆเนี่ยพี่ทำอะไรอยู่บางสิ่งบางอย่างคือทำอะไรครับ
ครับ ไม่ได้ทำอะไรครับไม่ได้ทำอะไรนั่งอยู่เฉย
ไม่ก่อนเนี้ยก่อนนี้นี่ พี่ทำอะไรอยู่ครับ
ๆความหมายคืออะไรครับคือทำก่อนคืออะไรผมไม่เข้าใจตรงนี้แหละ
ความหมายคือ ที่พี่ทำอ่ะ
เออเออ
คือทำอะไรครับ
เออ ก็นั่งอยู่เฉยๆครับนั่งไลฟ์สดอยู่เฉยๆ ครับ
ไม่ไม่ ก่อนที่ก่อนที่ไลฟ์เนี่ย ก่อนที่นั่งไลฟ์นะ
อ่า
อ่าทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อก่อนที่นั่งไลฟ์ก็นั่งคุยกับลูกศิษย์ที่สำนักครับ
อ๋อหลังจากนั้นครับ
อ่า ก็นั่งอยู่คุยกับไลฟ์สดอยู่เนี่ยครับ
มะ เขาเขาคุยในไลฟ์สดได้แต่คุยกับไลฟ์สดไม่ได้อะครับคุยคุยยังไงอะกับไลฟ์สดอะ
อ๋อคุณคุณต้องลองคุณต้องลองเอ่อคุณต้องลองในลองดูก็เนี่ยคุณยังคุยได้เลย คุณยังคุยได้เลยนี่ไง
อันนี้ อันนี้คุยได้เพราะเพราะมีปากไง
เออ
เพราะมีปากปากก็แล้วทำให้พูดได้คุยได้
เออ ครับผม
แต่ความหมายคือพี่เนี่ยที่คุยเนี่ย
อ่า
พี่เนี่ยคุยอะไรครับเออทำอะไรอ่ะ
เออ อ๋อผมคุยกับเอ่อตอบคอมเมนต์ครับผมตอบคอมเมนต์ตอบคำถาม
เขาถามว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยว ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับแป๊บนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทันครับผมเดี๋ยวมันไม่ทัน นะครับเพราะว่า โอ้ยให้เกียรติบังด้วยครับนะครับให้เกียรติด้วยไม่งั้นผมบล็อกคุณเลยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าบล็อกเขาไม่เป็นไร
ให้เกียรติ
อย่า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 ใส่ใจอย่าใส่ใจอย่าบล็อกเขาปล่อยเขา
ครับ ครับ
อ่าเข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 าพูดเนี่ยเขาพูดคำหยาบเนี่ย
ครับ
หรือเขาด่าเนี่ย
ครับ
เขาได้ความสุข เราไปไปแย่งความสุขเขาไม่ได้
อ๋อครับ
บาป
เออใช่ครับแต่คือในสังคมไทยมันไม่เหมือนกันครับผม
บาป โอ้ไม่เป็นไร
ครับสังคมไทยไม่เหมือนกัน
นะ เขาด่าแล้วอ่ะแบบเขาได้ความสุขไงเขาสบายใจอ่ะ
ครับไม่เป็นไรครับสังคมไทยถือว่าให้เกียรติมาก
แต่ผมถามพี่
นะครับ
อย่าใส่ใจอย่าใส่ใจอย่ามองตรงเม้นต์น่ะไม่ต้อง
อ๋อไม่ได้ครับผมไม่ได้ไม่ได้ครับเพราะว่าเฟซผมไม่ไม่ไม่เอาเลยเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะเสีย นะครับเดี๋ยวผมเสีย นะครับ ให้เกียรติกันด้วยนะครับถึงเขาจะเป็นคนต่างชาตินะครับให้เกียรติด้วยครับผมนะครับผมผมขอนะครับผมว่านะครับผมขอนะครับให้เกียรติเขาด้วยครับนะครับผมคนไทยนะครับคนไทยเราเป็นคนที่จิตใจงดงาม นะครับอย่าอย่าทำอย่างนี้นะครับไม่ดีเลย นะครับนั่นแหละครับเขาด่าปล่อยเขาด่าทำไมเราต้องไปเอาวิสัยของเขามาด่าเขาด้วยล่ะครับ ถูกไหมครับเราเป็นคนดีอยู่แล้วอะครับเรายืนหยัดด้วยความว่าคนดีอยู่แล้วอะครับทำไมเราต้องไปเอาคำด่าของพวกเขามาแล้วเรามาใช้เองอะครับ ถูกไหมครับเราคนไทยครับเราคนดีอยู่แล้วนะครับ ถูกไหมครับเคยได้ฟังไหมครับพ่อหลวงพูดกับเราในเมื่อเราเป็นคนดีอยู่แล้วอะลูกนะครับแล้วเราจะต้องไปเอาวิสัยของเขามาใช้ทำไมอะ ใช่ไหมครับเออให้เขาด่าไม่เป็นไรเขาอยากด่าเขามีความสุขเขาด่าเขาไม่เป็นไรปล่อยเขาแต่เราคนไทยเราอย่าไปด่านะครับปล่อยเขา ให้เขาบ้าไปคนเดียวให้เขาด่าไปคนเดียวนะครับเออนะครับอย่าเลย นะครับเราคนไทยครับช่างเขาถึงเขาจะเป็นคนต่างชาตินะครับแต่อย่างน้อย